สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่อง CU เขยแพร่ครับ สำหรับวันนี้ ครับ เป็นการพา เดินชมบรรยากาศของ ต้นไม้ประดับนะครับ อย่างไม้ประดับตรงที่หน้าข้างหน้าเรานี้ครับเป็นต้นสนนะครับ ซึ่งสนชนิดนี้คือเรียกว่าสนดำนะครับ เป็นต้นที่ไม้ที่สวยมากเลยทีเดียวนะครับ ใบจะค่อนข้างจะสั้นกว่าสน ตัวนี้จะเป็นสนแดงนะครับขออนุญาต ใบจะค่อนข้างจะสั้นกว่าสนดำนะครับลักษณะลูกนะครับจะเล็กกว่าสนดำนะครับ ครับเนี่ยลูกเล็กๆลูกจะเล็กกว่านะครับ ส่วนที่เรียกว่าสนแดงนะครับ เราจะสังเกตที่เปลือกนะครับเปลือกของลำต้นนะครับพอถูกกระเทาะหรือร่อนออกมาลำต้นจะเป็นสีแดง นะครับเป็นลักษณะพิเศษของต้นสนแดงนะครับ ซึ่งมี พบเห็นเป็นไม้ประดับอยู่ตาม ไม่ว่าจะเป็น ข้างถนน หรือว่าจะเป็น ในพื้นที่สำคัญสำคัญก็มีเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น กลุ่มที่เอามาทำเป็นไม้ประดับที่ เป็นอย่างเช่น Bonsai นั่นเองนะครับผม ที่นี่ก็นิยมนะครับใช้สน มาทำ Bonsai นะครับ เป็นต้นเล็กๆนะครับอยู่ในกระถางจิ๋วๆนะครับค่อนข้างสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ครับ ช่วงนี้เนื่องจากว่าอากาศเริ่มอุ่นลงแล้วนะครับก็จะมีการนำไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ตกแต่งนะครับอย่างเช่น กลุ่มสนอย่างเงี้ยครับเป็น Bonsai อย่างเงี้ยครับ ก็จะเอามา วางจำหน่ายครับเริ่มมีวางจำหน่าย นะครับก็เป็นที่ชื่นชอบและนิยมนะครับเวลา ไม่ว่าจะเป็นการ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านใหม่นะครับก็นิยมจะซื้อเป็นต้นไม้ประดับนะครับไปฝากเป็นของกำนัลกันนะครับ เท่าที่เห็นนะครับส่วนใหญ่ณตอนนี้ครับที่เห็นนี่คือเป็นสนดำนะครับ สนดำนำมาใส่กระถางนะครับ เป็นการโชว์รากขึ้นมานะครับ บางต้นอายุค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับสังเกตจากโขดสังเกตจากเปลือกได้เลยครับ มีความสวยงามมากทีเดียวขนาดนำมาใส่ในกระถางนะครับ ราคานะครับ ก็ไม่แพงมากนะครับ ถ้าเทียบกับ ถ้ากลับไปอยู่ในบ้านเราแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ราคาก็อยู่ประมาณ หกร้อยกว่าบาทนะครับเริ่มต้นนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกร้อยกว่าบาทด้านหน้าเราเป็นสนเลื้อยนะครับ สนเลื้อยเห็นขนาดนี้ราคาสูงเลยทีเดียวครับผม ก็ตกประมาณก็สูงไม่สูงมากเท่าไหร่ประมาณ สามพัน กว่าบาท ครับ พอดีเขยแพร่ได้ มีการได้สัมผัสและก็ได้คุยกับเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านก็มีความชื่นชอบเกี่ยวกับไม้ประดับอยู่แล้วนะครับผม ที่บ้านเขาก็ยังมีไม้ประดับประเภทนี้นะครับ ทำอยู่ในเฮาส์ก็คือเป็นโรงเรือนนะครับป้องกันลมหนาวอยู่แล้วนะครับ ครับอย่างนี้สวยมากเลยทีเดียวครับสน ต้นสน ครับ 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 อย่างนี้ เจ็ดหมื่น วอนครับผม ถ้าตัวกลมๆก็คูณด้วยเอ่อ สามร้อยเลยครับ หมื่นละสามร้อยครับผม แต่ณราคาเวลาจริงค่าเงินนะเวลาเกาหลีณเวลานี้ก็คืออยู่ประมาณที่เอ่อ เอ่อ หมื่นละสอง หมื่นละสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คร่าวๆนะครับ สวยงามมากครับผม มันมีอีกหลายส่วนหลายโซนด้วยกันนะครับที่เป็นไม้ประดับนะครับแต่วันนี้เขยแพร่เอ่อเอามาให้ดูเป็นต้นสนก่อนนะครับ ด้านฝั่งขวาเป็นชิมะกุต้นที่ยกมานี่ก็จะเป็นเอ่อเป็นสนดำเช่นเดียวกันครับ เขายกรากโชว์รากได้สวยมากเลยทีเดียวว่า ขนาดโชว์รากขึ้นมาขนาดนี้เลยครับ ถ้ากลับไปในไทยนะครับมีการเพาะเลี้ยงต่อนะครับได้อาจารย์ที่มีความชำนาญด้านการดัดไม้นะครับให้เข้าทรงให้เข้ารูปนะครับก็จะมีความสวยงามมากกว่านี้นะครับผม นี่ครับต้นด้านหน้าเล็กๆครับผม สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ หกร้อยกว่าบาทครับผมนะครับด้านหน้าเล็กๆโซนพวกนี้นะครับ ครับหกร้อยกว่าบาทก็ถือว่าเป็นทรงแล้วนะครับสวยแล้วทีเดียวครับไม้ มีทรงมี ลวดลายของรากครับยกสูงขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ครับถ้าเราไปเพาะเม็ดเองก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับถ้าเกิดซื้ออย่างนี้ไปนะครับแล้วก็ เอามา ต่อยอดนะครับก็จะทำให้ได้ไม้ที่เร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นทรงประดิษฐ์ทั่วไปก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ สวยเลยทีเดียว ครับ เนี่ยครับ วันนี้เอามาให้ชมเรียกเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ ถ้าหากใครชื่นชอบเกี่ยวกับไม้ต้นสนหรือกลุ่ม Bonsai นะครับ ก็ ทักทายมาได้ครับผมว่าอยากจะให้เป็นต้นอะไรแบบไหนยังไงนะครับ ต้นแบบ กลุ่มเมเบิลมีไหมกลุ่ม Bonsai ตัวอื่นมีไหมนะครับผมก็ โพสต์ทักทายขึ้นมาได้นะครับ เขยแพร่ก็จะพามาให้ชมเรื่อยๆครับเพราะว่า เราสังเกตจากช่วงนี้คือตลาดไม้ดอกไม้ประดับเริ่ม มีการวางขายหลากหลายแล้วก็ มีให้ชมเยอะนะครับ ครับชิมปะกุครับผม นะครับราคาครับผม มีการแต่งซากเหมือนกันนะครับ ครับ ด้านหน้าสนเลื้อยครับผม สนเลื้อยตัวนี้ก็หลักประมาณ สามพัน กว่าบาทครับผม ครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นเห็นคร่าวๆก็จะเป็นสนดำและก็สนแดงเป็นหลักครับ ส่วนสนขาวนะครับยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นแต่แต่ปกติที่ร้านก็จะมีอยู่ด้วยครับสนขาว นะครับแต่ถามแล้วครับวันนี้ไม่มีครับวันนี้ไม่ได้นำมาไว้นะครับ ครับ ฝากชมได้นะครับผม ครับเนี่ยครับชิมปะกุครับผม ไซส์ขนาดนี้ครับ อ่านี่เป็นกลุ่มพวกแอปเปิลนะครับแอปเปิลลูกเล็กครับใบจะเหี่ยวเฉานิดหน่อยเดี๋ยวก็ฟื้นคืนกลับมานะครับ ครับนี่สนครับผม เนื่องจากสนเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยได้ผลิ ช่วงฤดูหนาวก็จริงนะครับเป็นไม้ชนิดเดียวที่ไม่สลัดใบนะครับไม่เหมือนไม้อื่นนะครับ ปกติฤดูหนาวอากาศติดลบไม้อื่นสลัด สลัดใบออกไปนะครับเหลือแต่ลำต้นต้นโชว์ต้นไว้นะครับแต่เป็นมีสนอย่างเดียวนะครับที่ว่า ยังคง สภาพแม้อากาศติดลบ นะครับก็ยังคงสภาพอยู่ได้นะครับ วันนี้ ชมให้แบบ สบายๆนะครับผมเป็นการผ่อนคลายจากที่ เขยแพร่ได้พา ทำอาหารทำปลาแปลกไปแล้วนะครับก็เลย มาอยากให้ผ่อนคลายนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ จะได้ดูบรรยากาศหลากหลายนะครับ ในเกาหลีว่ามีบรรยากาศแบบไหนบ้างนะครับ กลุ่มเป็นพวกกลุ่มเล่นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ของเกาหลีนี่เองก็ยังมีนะครับ ไม้ละมีหลากหลายตัวนะครับผม มีหลากหลายตัวทีเดียว แต่ว่า จะค่อยๆนำมาวางจำหน่ายวางขาย ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนี้นะครับ หลังจากอากาศเริ่ม อุ่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีพวกกลุ่มไม้ต่างๆที่เพิ่มความสวยความงาม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไม้ดอกนะครับ ก็จะ ออกมาวางจำหน่ายมากขึ้นนะครับ ครับ อย่างขนาดนี้ครับ ไซส์ขนาดนี้นี่เองครับ ก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทครับผม ครับ ต่อไปก็จะ เขยแพร่จะพามาให้ดูรู้จักว่า เอ่อ เอ่อ ไม้ต่างๆเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างนะครับ และจะแนะนำว่าเอ่อสนดำสนแดงนะครับ มันมีความต่างนะครับ มีความต่าง มีความสวยงามที่ต่างกันนะครับ จะเป็นนำมาปลูกเป็นไม้กระถางเล็กๆนะครับ โชว์ในพื้นที่เล็กๆ ในพื้นที่จำกัดก็สวยงามนะครับ ถ้าใหญ่ขึ้นมานะครับ โชว์ปลูกเป็นหน้าร้าน ปลูกข้างถนน ปลูกข้างตามทางข้างทางนะครับ คนเกาหลีก็นิยมเหมือนกันนะครับ เอามาประดับแต่งตกแต่งสวนนะครับ ก็เป็นที่นิยมครับผม สวยงามมากเลยทีเดียวครับผมสำหรับสนนะครับวันนี้ อ่าครับผม ตัวนี้จะไปให้ดูลักษณะของสนแดงนะครับ ที่มีต้นขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ อยู่ด้านหน้าเรานะครับ อันนี้ถูกตกแต่งไว้ในสวน ที่อยู่หน้า อนุสาวรีย์ของ อีซุนชินนะครับ เป็นวีรบุรุษในการทำยุทธนาวีของเกาะออกโปนี่แหละครับ หรือว่ายุทธนาวีออกโปนะครับ ครับ เดี๋ยวจะให้ซูมเข้าไปใกล้ๆลำต้นนะครับว่า สนแดงนะครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับผม ครับ นี่ขนาดปลูกในสวนนะครับ ก็ยังสวยงามนะครับ มันมีความคลาสสิกในตัวเองนะครับ จากดูทรงพุ่มไกลๆนะครับ ครับพอเรายิ่งเข้ามาใกล้ๆครับเข้ามาบริเวณร่มของต้นสนนะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ลำต้นนะครับเป็นสีแดงนะครับ นะครับเห็นไหมครับช่วงลำต้นช่วงขึ้นไปนะครับแล้วก็โคนตัดกับโคนนะครับ มันจะเป็นสีแดงครับ แล้วก็ใบก็จะสั้นกว่า ลูกของสนเองก็จะเล็กกว่านะครับ ตัวนี้คือสนแดงนะครับ ต่อมานะครับ เขยแพร่ก็ เจออีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เรียกว่าสนขาวนั่นเองครับ เนี่ยครับลักษณะสนขาว ถึงต้นจะใหญ่นะครับใบจะถี่จะสั้นมากสั้นที่สุดในบรรดาสนกลุ่มสนนะครับ ครับถี่เลยครับผม ลักษณะออกสีฟ้าอมขาวนะครับใบออกสีฟ้าอมขาว ครับเป็นที่มาของ ชื่อว่าสนขาวนะครับนี่ครับถึงต้นจะใหญ่นะครับ แต่ก็ เห็นได้ชัดเจนเลยว่า มีความต่างนะครับมีความต่าง สนขาวนี่มีความสวยนะครับเพราะว่า ใบค่อนข้างจะถี่ละเอียดแล้วก็แน่นนะครับ ครับ ด้านข้างต่อมานะครับตัวนี้นะครับเป็นสนดำนะครับ ครับนี่จะเห็นชัดเจนใบจะยาวมากครับ ค่อนข้างจะใบยาวๆนะครับถ้าเกิดปล่อยปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้นะครับหรือให้ต้นใหญ่ขึ้นมานะครับ ใบจะยาวครับ แต่ก็สวยนะครับมีความสวยงามถ้าเกิดเราทำให้มันสั้นก็สั้นได้แต่เราพื้นที่อยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับนี่ลักษณะใบครับผมเนี่ยครับโคนใบครับ มีแฉกเป็นเป็นกลุ่มสองแฉกออกมานะครับนี่ครับ แต่ค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวนะครับผม แต่มีความสวยงามมากครับผม เป็นไม้ชนิดเดียวที่อยู่ทนอากาศหนาวได้ดีแม้อุณหภูมิติดลบนะครับ อันนี้เป็นกุหลาบพันปีนะครับผมเป็นพวกกุหลาบพันปีก็เริ่มติดดอกแล้วครับ พยายามช่วงนี้ก็เริ่มจะเริ่มติดดอกไม้ก็เริ่มติดดอกไปเรื่อยครับ ครับขอฝากให้ทุกท่านติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับว่าเขยแพร่จะพาไปเที่ยวไหนชมอะไรนะครับกดไลค์กดติดตามเขยแพร่ด้วยครับขอบคุณครับ